ขึ้นไปแล้วเราจะเห็นความสวยงามโยมนะเห็นความสวยงาม
องค์มหาธาตุเจดีย์ภักดีปราการครับผม
และโยมส่วนที่เป็นสีขาวที่เครื่องเสียงประชาสัมพันธ์อยู่นิยมสร้างพระกันนะโยมนะสร้างพระโยมวันนี้เป็นเจ้าของบุญสร้างพระให้โยมทำบุญกันคนละเกินอายุคนละเกินอายุโยมนะ
แถวบ้านกรูด แวะกันสักนิดนึงก่อนจะกลับครับผมนี่เดิน ต้องเดินขึ้นไปครับผม ผมคงจะไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วผมมาหลายครั้งแล้วแต่ผมถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันแบบ
และรับพระ นะแล้วรับพระไปอธิษฐานที่หัวใจพระพุทธโยมวันนี้สร้างพระองค์ใหญ่สูง32
รอบๆแล้วกันนะครับผม ไปครับเดินขึ้นไปชมกันดู
เมตร ให้โยมอธิษฐานให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวง สัพพนิมิตอันชั่วร้ายทั้งหลายจงอันตรธานหายไป จงอันตรธานหายไปจงอันตรธานหายไปจากกายวาจาใจของข้าพเจ้า และขอให้ความมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกิจการ
ชม ด้านหลังครับผม ทางฝั่งนู้นเป็นริมทะเลครับ
รุ่งเรือง นาความสมบูรณ์พูนสุขจงบังเกิดขึ้นในชีวิต
ฝั่งนู้นมีบันไดขึ้นด้วยผมลองขึ้นดูไม่เคยขึ้นฝั่งนี้เลย
ข้าพเจ้าและในครอบครัวของข้าพเจ้า
เหนื่อยเลย
ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเถิดแล้วเอาพระเนี่ยบรรจุเอาไว้ในหัวใจพระพุทธโยมนะ และต่อไปนโยมตั้งพระห้ามทำสมบัตินะโยมนะครูบาอาจารย์อาจารย์จากโบราณมาโยมก็บอกว่าดีนะใครไม่คิดสร้างพระองค์นี้นะใครได้สร้างแล้วใครได้สร้างใครได้จัดใครได้สร้างแล้วอธิษฐานจิต ให้อธิษฐานจิตว่าให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์จันไร ตัว หน้าของข้าพเจ้านี้และเป็นไปทางการให้ หายไปหายไปหายไปจากกาย ของบุคคลที่สร้างพระแล้วสัพพทุกข์สัพพ
โอ้ เหนื่อยครับ ใกล้ถึงนะอยู่ฝั่งนู้นแล้วผม เดี๋ยวไปชมมัน อยู่ฝั่งนี้ผมเนี่ย เหนื่อยครับ ไม่เคยเดิน โอ้โหน้ำ เดี๋ยวผมไม่ได้คงไม่เข้าไปข้างในครับผม ก็ขอแบบข้างนอกกัน ก็มาเก็บภาพเพื่อนได้ชมดูความสวยงามจากด้านนอกกันแล้วกันนะครับผม โอ้ยเหนื่อยเลยครับ ต้องเดินขึ้นไปนะถ้ามันจะมีเจดีย์ให้เราได้เข้าไปครับผมแต่ผมคงไม่เข้าเลยนะ ก็แค่ไต่เพื่อนๆได้ชมมัน ข้างนอกกันเลยกันนะผม ก็เดี๋ยวทริปหน้าค่อยติดตามกันต่อครับผมว่าผมจะเดินทางไปไหนกันอีกเดี๋ยวจะ เปลี่ยนวิธีการทำคลิปใหม่ให้มันดีกว่านี้เลยอีกครับผม เหนื่อย ก็เดี๋ยวค่อยๆติดตามครับผมหาที่กินที่เที่ยวโรงแรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันติดตามกัน ก็คอยติดตามผมครับเมืองรถตู้ครับผมเมืองตรังรถตู้ครับผม ไปทุกที่ที่มีฝัน